สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญจิ๊กโก๋ บูรพา หลวงปู่ฟู วัดบางสมัคร อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา หรือเมืองแปดริ้ว เกจิชื่อดังแห่งลุ่มน้ำบางปะกง ด้านล่างนะครับ จะเขียนว่าหลวงปู่ฟู เหรียญมีขนาดใหญ่นะครับ ด้านหลังจะเขียนว่า จิ๊กโก๋บูรพานะครับ มีตอกหัวตอกเลขนะครับ สร้างปี 2553หลวงปู่ฟู เป็นพระสุปฏิปันโน ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา สืบทอดพุทธาคม จากเกจิที่มีชื่อเสียงหลายรูป เช่นหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว เป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่ฟู ถ่ายทอดวิชาให้หลวงปู่ทั้งหมด ได้วิชาปลุกเสกลิงจับหลัก จากหลวงพ่อดิ่ง วิชาไล่ผี สูนผี คาถาพระพุทธเจ้า16พระองค์ ถือเป็นศิษย์หลวงพ่อดิ่งรูปสุดท้าย จากนั้น หลวงปู่ฟู ได้ไปศึกษาวิชากับหลวงพ่อจอม ซึ่งเป็นศิษย์สายหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย เกจิที่สร้างเขี้ยวเสืออันโด่งดัง ศึกษาวิชาจากหลวงพ่อเหลือ วัดสาวชะโงก หลวงพ่อคงวัดวังสับพรส ได้วิชาเสืออาคม เสือสมิง ได้วิชาปลัดขิก จากหลวงพ่อเริ่ม วัดจุกกระเชอ ปลัดขิกสายหลวงพ่ออีวัดสัตหีบอันโด่งดัง ได้วิชาหน้าผากเสือ ฝนแสนห่า สีผึ้ง จากหลวงพ่อเริ่ม และไปศึกษากับเกจิ โด่งดังด้านชายฝั่งตะวันออก อีกหลายรูป ได้วิชาการสร้างพระ ปิดตาสายวัดเครือวัลย์ จังหวัดชลบุรี หลวงปู่เป็นอีกหนึ่งเกจินะครับ ของลุ่มน้ำบางปะกง เหรียญจิ๊กโก๋บูรพา จะเป็นเหรียญใหญ่นะครับ เมื่อเทียบกับเหรียญทั่วไป องค์จะใหญ่กว่านะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งเกจิ ที่น่ากราบไหว้ในยุคปัจจุบันนะครับ งานพุทธาภิเษก พระด้านตะวันออกนะครับ จะมีหลวงปู่ฟูนั่งปก เกือบทุกงานนะครับ หรืองานระดับประเทศ ก็จะเห็นท่านเข้าร่วมปลุกเสกอยู่เสมอนะครับ จะได้รับนิมนต์ ไปเข้าร่วมพิธีนะครับ เพราะท่านเป็นลูกศิษย์เอก ของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับ ปัจจุบันก็สร้างวัตถุมงคลให้บูชาหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนุมาน เหรียญ พระเครื่อง ปลัดขิก มีดหมอ ให้บูชาที่วัดนะครับ วันนี้ก็เอาเหรียญจิ๊กโก๋บูรพา หลวงปู่ฟูวัดบางสมัคร จังหวัดฉะเชิงเทรา มาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ